ถ้ำหลวงงดงาม ลือนามหอมกระเทียม ลำไยรสเยี่ยม พระเจ้าเสลียมหวานเลิศล้ำ น้ำตกงามแต๊ แค่หลวงงามต๋า บูชาพระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพระบาทสามยอด สวัสดีเจ้า น้องจื้อนางสาวปนัสยานันตาทิศิลป์ จื้อเล่นจื้อน้องพิงกี้เจ้า เฮียนอยู่ชั้นม ห้า โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดลำพูนเจ้า ส่งในนามกลุ่มเยาวชนหลังถ้ำศิลป์ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า